ม51ตัวเนี่ย โอ้โห
อ้าว
อุ๊ยทับใส่อะไรวะ
อุ้ยโดนแล้ววะ
ล็อกเก็ตเต็มที่ข้างหลัง <laughs> พยายามจะปักเต็มที่ไว้หลังตัวเองอะ <laughs> ไม่ให้มันยิง กูมาอีกแล้วกูมาอีกแล้ว แนวหน้า ใครยิงกูปะ โอ้ฮัทเรียงเป็นตับเลย อันนั้นอะไร แดงๆนั่นอะไร
โอ้ยโอ้โหมัน ก่อน
สยองดี ชีวิตแม่ง อยู่กับอันตรายหนีอันตราย ว้าว โอ้ยEMS ตกใส่หัว เดินไม่ออก ดีจ้า
หัวกู
โอ๊ย อะไรโอ้ตายไหมกูเนี่ย มา โอ๊ย
โอ้
เอ๊ะมาโอ้โห
โอ้ยมันอะไรเนี่ย ตายยัง
ตายละ เฮ้ยโอ้โหโอเคดีนะมีกำแพงบังเลย โอ้ อะไรวะ โอ้ โอ้ให้กูลุกเหอะ โอ้ยให้กูลุกเถอะไอ้เหี้ยล้มอยู่นั่นแหละ ยิงก็ไม่โดนอีกโอ้เฮ้ยอะไรอ๋อโอเค โอ้โอ้ตากูแม่งจะบอดแล้วไอ้เหี้ยแดงแวบวับแวบวับวับ โอ้โอ้ ไม่ตายด้วยโอ้โห
เอ้าหมึกหมดแล้ว
โอ้
ไอ้
เฮ้ยอะไรวะมันแดงไปหมดเลยตรงกูเนี่ยไฟอะไรมันแดงจังวะ ทำไมมันแดงยังอะ <laughs> ยังแดงอยู่เลย โอ้ โอ้ย โอ้ย ไอ้เหี้ยอะไรตกมา ไอ้หมา
ไอ้ห
เออ
มาท่าหมอบ
โอ้กูอยู่
ไอ้ปืนใจหมาหน่อย กูตันเลย
กูตายแล้วนะ กูพีชีพแล้วทุกคนชุบกูด้วย เหี้ย67ตัว <laughs> แม่งแบบลงไปแล้วแบบแม่งมีแต่หลุมมีแต่ซากอะไรก็รู้แบบลุกไม่ขึ้นเลย เอามาลงกันตรงนี้ พักตรงสิ่งที่น่าสนใจ อีกแป๊บ
โอ้โหข้างล่างข้างล่างเพียบเลย ข้างล่างเพียบเลยครับผม
อุ้ยอ้าวไม่โดนได้ไง แกแล้ว
โอ้ย
หัวหลุดไป ไปลงไหม ยกให้ ซ้ายประตูมันพังยัง
อย่าง
โอเค โอ้โอ้ โอ้เมื่อไหร่จะลุก
ถ้าปลาเราให้ดูจะดีไหม
ทำเหี้ยเลยตายไปให้หมดเลย ไปหมดพวกมึงอ่ะเออ เอาประตูแหกแล้วมั้งอ่ะเออแหกเพราะจรวดตัวเองกันแหละ โอ้โอ้โอ้ เออมีไอ้ recoil rate มัน cancel แบบแอนิเมชันตอน reload ได้นะ แบบได้นิดนึงอะ
ยังไง
ตอนมันยัดลูกเข้าไปในบ้องแล้วมีกดสลับอาวุธแล้วสลับกลับมา มันจะยิงได้เลยไม่ต้องมันจะไวกว่านิดนึงอะ หมาหมุน หมาสอง เฮ้ยจุด flare ไอ้เหี้ยชิบหายแล้วมึง
เชียแล้ว recoil rate ต้องทำงาน
เนี่ย เดี๋ยวกูพีชีพเอง <laughs> เดี๋ยวกูรอเลย กูกางแขนละ กางแขนแล้วกู <laughs> รอรับเลย มีตัวอะไรอ่ะดูนี่ ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นี่หว่า ตัวยาน ไม่มีหมาเลย
โอ้
แต่ว่ามีแต่กองเหี้ยเต็มไปหมดเลย <laughs> เฮ้ยมัน drop ข้างหลัง
แล้วตรงกลางตรงกลางลงตรงกลางลง
ตรงมิกหลังมิกหลังระวัง drop ตรงมิก
โอ้ยเชี่ย
โอ้หมาเยอะว่ะแป๊บนึงนะ เลดโค้ดว่ะ ปล่อยตัวใครกูจะกลับไม่ได้ด้วยไม่เอาไอ้สไตล์ดักกูอีก <laughs> เออขอกลับบ้านด้วยครับ เฮียโดนอ้อมหลังแล้ว
โอ้ยมันมาแล้ว
ไข่แตกไข่แตก โอ้ โอ้เฟรมล่วงโอ้โอ้โอ้ขอปักยาหน่อยครับ เฮ้ยไอ้นั่นแม่งยืนขาเดียวได้ด้วยเหรอวะ โอ้ โห โห frame rate เหลือเท่าไหร่วะเนี่ยไม่กู เกิดอะไรขึ้นแล้วเมื่อกี้ โอ้ย โอ้ย ล้มไปล้มมา เฮ้ยอย่าจุดอีกรอบไอ้เหี้ยไม่จุดอีกแล้ว
โอ้จุดไปแล้ว
ไม่เป็นอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
ไอ้เหี้ยไม่ อดทนไว้อีกนิดเดียว เออว่า
ที่เราแปลว่า
ตายแล้วตายแล้วมึงอะ ตึ้ม เออแอค9ตัววะ
โอ้โหเฟรม
โอ้สละพิชีพแล้วมาแล้ว พิชีพแล้วพิชีพแล้ว โอ้เชี่ยอะไรเต็มไปหมดเลย
โอ้ยแหลก
ยานมันมารับโอ้ยแหลกมากยานมารับตรงไหนเนี่ย
ยานอยู่ตรงนู้นตรงแอดโอ้ ขอลุกเลยไอ้เหี้ยใครก็ได้ช่วยกูทีกูมันอุดรูกูไอ้เหี้ย เหี้ย รอดได้ไงวะ ไปเลยยานไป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 
ให้ไว
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วไปอยู่มาแล้วเหี้ย เก็บเศษเหล็กขายนี่รวยเลย ซากยานแม่งเต็ม เนี่ยคนละเรื่องกับแมลงอะแมลงนี่แบบโคตรเอื่อยอะ
มันเปื่อยจริง
นี่ อันนี้ขนาดระดับ9อย่างเงี้ยแหละ มาดูผลประกอบการนี่เรา ยิงไปกี่ตัว
เฟรที่ผ่านเมท9,500
เอาอะไรมา friendly fire วะจาก
<laughs>
Allied destroyer has left squadron.
ไปละไปละ
ก็อยู่ข้างล่างไม่เห็นตัว friendly fire ได้ไง
อะไรอ่ะ
ไม่ของนุ้ย
กูไม่รู้ เป่าเฮลบอมไง
โดนเพื่อนด้วยเหรอไม่โดน
เป่า
แต่ว่า
ไม่โดนไม่โดน
เนี่ยรับตัว damage ตัวเองนะ
เฮล อ๋อเออน่าจะโดนตัวเองแหละน่าจะนับตัวเองด้วยยัง
อ๋อ
ระเบิดตัวเอง
Democracy conquers all.
มีแต่ของอันตรายกู